เริ่มต้นไปแล้วแล้วก็ยังมีอย่างต่อเนื่องจริงๆนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้นะคะ เรามี MV ล่าสุดของ DOS Life กับแคมเปญของเรานะคะ Amazing DOS ห่วงใยไม่สิ้นสุดใส่ใจไม่เคยหยุดให้ทุกท่านที่นี่เป็นคนไทยกลุ่มแรกๆที่ได้ชม MV ตัวนี้เลยจริงๆนะคะ เอาล่ะทุกท่านค่ะพร้อมหรือยังคะที่จะได้เจอกันกับนะคะ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งนะคะ เราจะได้เจอกันกับ DOS Family ของเรานะคะ กับสมาชิกทั้ง 6 คนนะคะ เอาล่ะพร้อมหรือยังที่จะเจอกันกับ DOS Family ของเราเสียงดังๆหน่อยได้ไหม ดาวไม่กล้าโกหกเลยว่าถ้าเสียงไม่ดังจะไม่ออกมา เพราะว่าคนนี้ออกมาแต่ต้นแล้ว ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกัน เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเราได้เจอกันกับพวกเขาแน่นอนนะคะ MV เมื่อสักครู่นี้เป็นไงบ้างน่ารักไหมคะ น่ารักไหมคะ เด็กๆรอฟังอยู่นะ น่ารักไหมคะ สุดยอดไปเลย แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเจอกันกับ DOS Family ในวันนี้นะคะ เราจะขออนุญาตขอความร่วมมือพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าสมาชิก DOS Family ของเราเป็นเด็กจิ๋วมากๆ เราอาจจะรบกวนทุกๆท่านถ่ายรูปโดยไม่ใช้แฟลชนะคะ เพื่อความปลอดภัยของน้องๆ แล้วก็งดสัมผัสน้องๆด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยในช่วงเวลาแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างเราขอให้พี่ๆ FC ทุกคนเรามีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกกัน ทุกคนค่ะ ใครที่อยากได้รางวัลกับเรานะคะ ก็สามารถถ่ายภาพกับน้องถังน้ำ DOS หรือว่าถ่ายภาพ DOS Family ที่กำลังจะออกมา แล้วก็อัพลง Instagram อ่ะเรามีของรางวัลให้ อัพลง Instagram นะคะ อย่าลืมเปิดเป็นสาธารณะด้วยนะคะ ติด #DOSLife แล้วก็ #AmazingDOS นะคะ คนที่มียอดไลค์สูงสุด 10 ท่าน จะได้รับเป็นเสื้อ DOS Family น่ารักมากเลยอ่ะ ไม่เคยรู้สึกอยากมีลูกขนาดนี้มาก่อน รู้สึกเหมือนนี่คือ Family Goal มากๆ นี่ถอดวิญญาณพิธีกรออกไปออกมาเป็นป้าข้างบ้านแล้วนะตอนเนี้ยคือน่ารักมากจริงๆ และตอนนี้นะคะ DOS Family ของเราพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือดังๆ ต้อนรับครอบครัวตันจรารักษ์ค่ะ พ่อพ่อบีมหมามีออย พี่พีพี่ธีและสองสาวสมาชิกใหม่ น้องอัญญาและน้องไอวาค่ะ ไปลูก
เธอทำให้ฝันกลายเป็นความจริงได้เพียงแค่แรกพบเข้าใจความหมายของรักไม่รู้จบตั้งแต่เมื่อแรกเจออยากจะทำให้เธอมีความสุขห่วงใยและรักเธอแค่เพียงรอยยิ้มที่ฉันนั้นได้เจอแค่ได้ทำเพื่อเธอฉันไม่ขออะไร That I am with you. It's so amazing, too good to be true. It's so amazing.
I am you So amazing too good to be true อยากเป็นคนที่คอยได้ใกล้ชิดได้ห่วงใยกัน
สวัสดีค่ะ สวัสดี DOS Family ของเราอย่างเป็นทางการนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้เวทีของเราคือเรียกว่าปล่อยฟรีนะคะ เต็มที่ได้เลยลูกเด็กๆนี่เห็นไหมเขาเริ่มไปพบปะประชาชนแล้วมากว่าไงคะ ว่าไงคะคนดี หนูเล็งอะไรไว้ลูก หนูอยากได้อะไรตอนนี้ มันไม่เห็นพุ่งออกมา น้องน้องอยากเห็นได้ไอเวลาพี่บีมเป็นไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างคะที่โอ้โห นี่คือยกครอบครัวของจริง
ก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับ แล้วก็ภูมิใจที่ทาง DOS Life ให้เป็นตัวแทนนะครับ ในการมาบอกเล่าเรื่องราวดีๆ แล้วก็คือตอนที่เขาบอกว่าจำหมดเลยนี่นะ
โอ้หนูอยากรู้เลยว่ารู้สึกยังไงพี่บีม
รู้สึกเนี่ยผมจินตนาการภาพบนเวทีอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับ ประมาณแบบเดินไปเดินมา
เห็นตั้งแต่วันนั้นวันที่เขาโทรมา ก็คือเห็นภาพนี้ตั้งแต่วันนั้นแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
น่ารักมากๆครับ
พี่ที พี่ทีมานั่งตรงนี้ก่อนไหมลูก
ไม่เป็นไร เพราะว่า FC ของ DOS Family ของเราก็ชอบที่น้องๆเป็นแบบนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้พี่บีมก็เหมือนกับได้มาส่งต่อความห่วงใยจาก DOS Life สู่ทุกๆไฟดีๆให้กับทุกๆคนวัน
ใช่ครับ
ใช่ค่ะก็ปีที่แล้วเนี่ยเราก็
นี้ค่ะ
ส่งต่อความห่วงใยกันแบบครอบครัวเราเล็กๆเนาะแล้วก็พยายามที่จะบอกต่อแหละให้กับคนอื่นๆได้รู้แต่นี้เนี่ยพอเราคุยกับใครทุกคนเขาก็ใช้ DOS กันหมดนะ
ใช่ค่ะ
ก็คือแบบไปที่ไหนก็มีแต่ DOS Family แต่มาตอนนี้ก็เลยกลายเป็นแบบ จากพ่อพ่อมามีส่งให้พี่ธีร์น้องพีแล้วก็พี่ธีกับน้องพีก็ส่งต่อให้เบบีอีกทีนึง
ใช่ครับ
อ๋อใช่ ก็คือเป็นเรียกว่าเป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดว่าเป็นการจากรุ่นสู่รุ่น
ใช
จากพี่
่
จากที่ MV เมื่อกี้
สู่น้องจริงๆ ค่ะ
ที่ได้เปิดให้ทุกคนดู
น่ารักมากเลยอ่ะหนูดาวอยากรู้เลย อันนี้คือไม่มีในสคริปต์นะคะดาวอยากรู้เลยว่าตอนถ่ายทำเป็นยังไงบ้าง
ก็
มันมีการซ่อนกล้องไหมพี่บีมเพราะดาวรู้สึกว่าทุกอย่างมันดูเป็นธรรมชาติมากๆเลยอ่ะ
จริงๆก็
คือมันเกิดจากการวางแผนของทีมงานอะไร
ใช่ก็สุดใจน้องสาวอยู่แล้วครับพอดี พอแบบเขามาเล่นด้วยกันก็เลยมันจะดูแบบคิ้วๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่มีตอนซีนหอมกันน่ะคือน่ารักมาก น่ารักมากจริงๆ
ดู
ดู Amazing มากๆเลย
ใช่ครับ
โอ้ แล้วจริงๆแล้วอะค่ะ <laughs> นี่คือบรรยากาศที่แท้ true ที่ real บรรยากาศความน่ารัก
อ่ะ
จริงๆ คู่นี้เขาสนิทกันอยู่แล้วด้วยไหมคะ สนุกไหมลูกพี่ดาวเล่นด้วยอะ
อ่ะ
ปึ้งปึ้งโอเค
ยังไงมันต้องมีสักคนหนึ่งนั่งคุยแหละ
ได้พี่ออย มาเราคุยกันแบบสองสาวเล่าเรื่องกันดีกว่า
ได้เลย
จริงๆ คู่นี้เขาสนิทกันมากๆอยู่แล้วด้วยไหมคะ อย่างใน MV ก็คือเป็นชีวิตปกติของเขาเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะคือพี่เนี่ยเขาจะคอยช่วยดูแลน้องอยู่แล้วเวลาเราแบบพูดให้ช่วยอะไรแบบอันนี้ต้องทำให้เบบีนะเขาจะกระตือรือร้นทันทีเลยเพราะว่า เห็นเขาชอบแบบอย่างนี้นะแต่เขารักน้องเขามากนะ
ใช่ดูสายตา
เรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆที่เวลาเราเห็นนะเรารู้สึกได้ว่ามันเป็น ความผูกพันมันเป็นสายใยมันเป็นการส่งต่อความรักในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกได้
อืม อืมเพราะฉะนั้นก็
แล้ว ตัวน้องสาวเองก็ชอบเลียนแบบพี่ด้วยครับเพราะฉะนั้นตอนที่ถ่าย
อ่า
MV เนี่ยแล้วเขาแบบแปรงฟันอยู่แล้วก็น้องมาแปรงฟันด้วยเขาก็เลยจะชอบมาก
ก็คือเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในทุกๆวันด้วยอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่มันเป็นเรื่องจริง ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องของความ Amazing จาก DOS Life บ้างดีกว่าพี่บีมค่ะ อยากให้พี่บีมพูดถึงความพิเศษของเรียกว่าผลิตภัณฑ์ของเรา ว่าทำให้ชีวิตของเรา Amazing ขึ้นได้ยังไงบ้างพี่บีม
ก็จริงๆครอบครัวผมเป็นครอบครัวที่มีเด็กอยู่ตั้ง4คนด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่อง
ค่ะ
<laughs> ความ
ความสะอาด
สะอาด ก็คือมาจากน้ำดื่มอะไรเนี่ยที่มันเป็นของที่มันจะ เราใช้ในการกินด้วยแล้วก็ใช้กับตัวด้วยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเราให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่ง แล้วก็ DOS Life เนี่ยก็ทำให้เราไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ไปได้อย่าง
ใช่
อืม
มากนะครับ
ใช่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเชื้อแบคทีเรียต่างๆที่มันจะเกาะอยู่สะสมอยู่
ใช่
อ่า
ในถังเก็บน้ำอะไรเงี้ยซึ่งถ้ามันไม่ใช่ดอทไลฟ์อะค่ะเราจะไม่มั่นใจเลยว่า
อืม
น้ำที่มันผ่านส่งผ่านท่อที่เราเอามาใช้อุปโภคบริโภคในบ้านเนี่ยมันสะอาดจริงไหมเพราะว่าอย่างของถังดอสนะคะเรารู้ว่าเขาได้รับรางวัลเนี่ยเยอะมากๆคอยพุ่งตัวตลอดเวลา
การันตีตลอดเวลาอยู่แล้ว นี่คือสัญชาตญาณของความเป็นแม่ที่เกิดขึ้นจริงๆนะคะ โอเค ยังไงต่อนะคะพี่ออย
ต้องขอโทษด้วย
ไม่เป็นไรเลยค่ะพี่ออยทุกคนที่นี่รักเด็กๆแล้วก็รักครอบครัวพี่ออยอยู่แล้ว
โอเคก็ คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การที่ดอสเนี่ยเขาอยู่กับเราเนี่ยจริงๆเขาอยู่มาหลายสิบปีแล้วนะ
ใช่ เอาจริงๆเดาอ่ะจำความได้เราก็เห็นแต่เนี่ยดอส
ใช่แล้ว
เห็นมาตลอด
ใช่แล้วพอตอนนี้เนี่ยพอเอาจริงๆอะเราใช้ถังดอสโดยที่เราก็ ไม่ได้คิดอะไร
ใช่เพราะส่วนใหญ่
จนเรามาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็
อืม
อ่ะบ้านฉันก็ใช้อยู่อย่างน
อ่าเป็นการเป็นผู้ใช้จริงด้วยแล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ด้วย
ี้ ใช่แล้วตอนนี้ก็เลยยิ่งมั่นใจพอเรามารู้รายละเอียดว่าเออเขามีได้รับรางวัลนะถังเขาเนี่ยข้างในจะไม่มีตะไคร่น้ำหรือไม่มีอะไรเขาจะฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้อะไรเงี้ยยิ่งรู้สึกแบบตัดสินใจถูกใช่ที่เลือกใช้ถังดอสค่ะ
อืม อื ม มั่นใจ ก็คือเป็นนวัตกรรมที่เขาใส่ใจเพื่อคุณลูกค้าคนพิเศษทุกๆคนเลยนะคะ เอาล่ะทีนี้เรามาพูดถึงเพลงเมื่อสักครู่ดีกว่า เพราะว่าเพลงเมื่อสักครู่มันน่ารักมากๆเลยพี่
ครับ ใช่ครับ
น่ารักมากๆเลยลูกใช่ลูก โอเค
ใจเย็นใจเย็น
ทุกอย่างโอเคค่ะ
เดี๋ยว
หนูคงยังไม่รู้จักพี่แกงส้ม
โอเค
<laughs>
เราจะพุ่งตัวใส่คนของเขาอย่างนี้ไม่ได้
พี่แกงส้มดูคลิปน้องๆบ่อยมาก บ่อยมากจริงๆ เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าโอ้ถ้าเรามีเป็นของตัวเองบ้างคงด
สักสี่คน
ี โอ้โห แต่สี่ก็อาจต้องดูบรรยากาศนี้ไว้เป็นตัวอย่างก่อนอะไรอย่างเงี้ยเราอยากรู้เรื่องของเพลงพิเศษในครั้งนี้ค่ะ
ครับผมเพลง
พอ เราอยากรู้ว่าพอได้ฟังครั้งแรกพี่บีมพี่ออย ตอนได้ฟังครั้งแรกรู้สึกยังไง รู้สึกว่าเป็นตัวเราเลยไหมหรือว่ายังไง
เพลงนี้ชื่อว่า Amazing Love นะครับก็
ค่ะ
จริงๆเป็นเพลงที่ เรียกว่าถ่ายทอดออกมาได้แบบตรงครอบครัวเรามากๆ ก็คือเป็นความ Amazing ของความรู้สึกของความรักที่เวลาเราได้เจอคนที่เรารักมากๆนะครับผมแล้วก็อยากจะอยู่กับเขา
ใช่กับเขา
ใช่ใช่ครับ ก็คือ จริงๆก็อันนี้เพลงนี้ก็คือทาง No One Else เป็นคนแต่งให้นะครับ ก็เรียกว่าแบบ แต่งมาได้ดีมากแล้วก็เหมาะกับครอบครัวเรามากๆเลยครับ แต่เขาอาจจะแต่งเอาไว้ร้องของเขาเอง <laughs> แต่ไหม
เราขอเข้าไปแทรกตัว
แซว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 แต่ว่า
แซวๆแต่ว่าแบบมันเข้ากับครอบครัวเรามากๆ แล้วเรา
เอา จริง ๆ เมื่อกี้ที่เราเดินยืนดูอยู่อะเรารู้สึกว่ามันน่ารักมากๆมันเป็นเพลงที่แต่งมาเพื่อครอบครัวนี้จริง
ครับ
ๆ ด้วย พี่ออยล่ะคะ ตอนที่เราฟังตอนแรกเรารู้สึกยังไงเพลงนี้
ฟังตอนแรกคืออุ๊ยคนร้องไกด์ร้องเพอจังเลยอ่ะ
<laughs> กังวลว่าสามีเราจะยังไงนะ
ซึ่ง ไม่ใช่สามี
ทำไมยังต้องใช้สามีฉันอีกลงไปอ่ะแต่ออกร้องออกมาก็โอเคนะไม่แย่
เขาไม่เขียนชีเป็นไอดอลยุค 90นะจ๊ะ
ที่รัก
ถือว่าสูสี สูสี
เออ <laughs> แล้วอย่างเงี้ยเราจะมีโอกาสได้ฟังสดๆไหมนะคะพ่อบีม
โอ้ก็ต้องได้ฟังอยู่แล้วครับผมเพราะว่าวันนี้เราเตรียมมาโยนมาให้ขนาดนี้เราก็ต้อง
เยอะ
มาร้องสดอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะเห็นพ่อบีม
ครับ
ร้องเพลงกันกับ No One Else โดยที่มีคุณแม่
ใช่ครับ
นั่งดูแล้วก็มีคุณลูกคอยวิ่งไปวิ่งมาตรงนี้ให้กำลังใจ
ผมว่าจะเป็นการโยนลูกโป่งแล้วมันจะดูวุ่นวายมากเลย
ไม่เป็นไรเรา
แล้ว
ระดับหนึ่ง
ก็จะได้ไม่ต้องใช้
ภาพคือแม่วิ่งไล่จับ
ไม่ต้องใช้ bubble ไงพี่บีมทุกอย่างโอเคเลยอะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวดาวขอเชิญพี่บีมขึ้นไปข้างหน้านิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ
เชิญชวนให้ทุกคนมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับผมมาเป็น DOS Life มาเป็น DOS Family เหมือนกันนะครับผมเพราะว่า ผมรู้สึกว่าเรื่องของน้ำเรื่องของการส่งผ่านสิ่งดีๆให้กับคนที่แบบว่าเรารักเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับผมแล้วก็ทาง DOS Life เนี่ยก็ทำให้ครอบครัวผมได้อย่างดี ก็เหมือนอย่างที่สโลแกนวันนี้ครับที่เขาบอกว่า Amazing DOS นะครับผม สโลแกน <laughs> เดี๋ยว
อะไรนี่ใส่ใจไม่สิ้น
ใส่ใจไม่สิ้นสุด
ห่วงใยไม่เคยหยุด
ห่วงใยไม่เคยหยุด Amazing DOS ครับผม
ห่วงใยไม่สิ้นสุด
ห่วงใยไม่สิ้นสุดใส่ใจไม่เคยหยุดครับ
จริงๆเหมือนที่เราแบบห่วงใยแล้วก็ใส่ใจลูกๆของเราตลอดอยู่แล้วใช่ไหมคะโอเคค่ะถ้าอย่างนั้นตอนนี้เนี่ยเราทราบข้อมูลประมาณนึงแล้วเดี๋ยวเราให้พ่อบีมเตรียมตัวนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวให้เด็กๆเตรียมตัวนั่งดูเดี๋ยวอีกแป๊บนึงเขาจะพ่นควันขึ้นมาแล้ว
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปนั่งดูตรงโซฟาไหมลูก
มีไหมครับ
แต่นั่งดูพ่อร้องเพลง
ไม่ <laughs> ทำไมล่ะ
จะอยู่กับพ่อเหรอ
จะอยู่กับพ่อไม่เป็นไรพ่อก็เนี่ย ร้องเพลงไปด้วยได้นะคะเดี๋ยวเราจะให้พี่บีมเตรียมตัวนิดนึงนะคะเมื่อสักครู่นี้เรา
ได้ครับได้ครับ
อยากเป็นคนที่คอยได้ใกล้ชิดได้ห่วงใยกันอยู่ข้างเธอทุกวันนับจากนี้ จะเก็บรวบรวมความรักที่ฉันนั้น
โอ้ดีใจมากๆอยู่แล้วครับจริงๆอ่ะขอบอกเลยว่าส่วนตัวเมื่อก่อนเป็นแฟนคลับน้องๆอยู่แล้ว
อ๋อ
ตั้งแต่น้องน้องพับน้องกีอยู่แล้ว
พี่
นะใช่แล้วก็ ส่วนพี่บีมเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย
ก็คือ
สมัยก่อนถ้ามีเพื่อนผู้หญิงนี่คือถ้าไม่ได้ยินชื่อเขาก็คือไม่ใช่เป็น
ถ้าอย่างนั้น
มาก
สมัยก่อนนี่คือตอนประถมใช่ไหมฮะหรือเปล่าไม่ใช่อ๋อไม่ใช่
ครับ เล่นกันถึงประถมเลย
ถ้าอย่างนั้นซ่าสั่นๆยังไหวไหม
นี่ขาสั่นแล้วขาสั่นแล้ว
ทันปะทันปะ แต่แดดแต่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 แดด
ว่าไงครับพี่แนท
อาจจะถนัดเรื่องเล่นมากกว่าเต้นอาจจะไม่ค่อยได้แต่ถ้าย้อนไปเมื่อประมาณ20
แต่แต่แต่
ปีที่แล้ว
โอ้โห
ครับ
ผม
20 ปีอีกแล้ว
20 ปีที่แล้วครับในคอนเสิร์ตหนึ่ง
กลัวจะมาทางนี้มากเลยอ่ะ
นะครับคอนเสิร์ตหนึ่งน่าจะเป็นอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก
เป็นไง อ๋อ
ผมเคยได้ทำงานร่วมกับพี่บีม
แล้วครับ
อ๋อ
ย้อนดูคอนเสิร์ตนั้นได้ครับ Thank you for friend something ประมาณนี้ครับ
คุณไปทำอะไรฮะยกฉากหรือเปล่า
แม้แต่ผม
เอาจริงๆนะ
คุณไปทำอะไรฮะ
เนี่ยตอนนี้พวกเรารู้สึกพวกเราแก่มากเลยพูดถึงรำลึกถึงเรื่อง20 ปีที่ผ่านมา
Thank you for friend
Thank you for play
ใช่ครับ
มีคอนเสิร์ตนี้ด้วยเหรอครับในการทำงาน
สรุปกลายเป็นผมโกหก คือตอนนั้นผมได้มีโอกาสไปเป็นในนามของ TU Band แล้วก็ไปเป็นคอรัส
อ๋อ
ให้ในเพลงหนึ่งเป็นคอรัสให้พี่บีม
อ๋อ อ๋อจำได้แล้ว
เมื่อนานมากแล้วครับ
จำหน้าเขาได้เลยใช่ไหมฮะตอนนั้น
ใช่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 
โอ้ไม่ใช่
นานมากแล้วนานมากนานมาก
นานมากครับก็เลยผมรู้สึกว่าตรงนี้เป็นความ Amazing อย่างหนึ่ง
เป็นโชว์ของผมด้วย
ใช่ครับที่เราได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ใช่ ครับผม
ขอขยับใกล้ๆกันนิดนึงโอเคเพื่อที่จะได้แชร์
ได้ครับยินดีครับ
center แล้วก็ได้เห็นข้างหลังได้อย่างชัดเจนนะคะ
ครับผมแล้วก็ได้เห็นสโลแกนครับผม
ใช่ค่ะห่วงใยไม่สิ้นสุดใส่ใจไม่เคยหยุดจริงๆ
ใส่ใจไม่เคยหยุดครับ
จำได้เลยฮะ
แล้วก็อ่ะเราร่วมงานกันกับเขา เป็นยังไงบ้างคะการพานักร้อง วัย 90 มาร้องเพลงในยุคปัจจุบัน
อย่าเรียกว่าวัย 90 นะยุค 90 ถ้าวัย 90 คือน่าจะเป็นคุณปู่
ไม่ถึง
ยุค 90 ไอดอลรุ่นแรกตัวตึง
ไอดอล
ครับผม
T-Pop
ในฝั่งของพวกเราครับก็ต้อง ยอมรับว่าเราตื่นเต้นเพราะว่าพี่บีมเนี่ยคือ iconic แล้วก็เป็นไอคอนของพวกเราอยู่แล้ว
ค่ะ
และพอได้มาร่วมทำงานด้วยกันเนี่ยโอเคแน่นอนผมตื่นเต้นคนหนึ่งแล้ว
แต่ว่าในห้องอัดเนี่ย
ไม่มีคนอยู่
ไม่ได้เจอ เพิ่งได้เจอวันนี้เนี่ยครับ
เผาหลังเลยตรงนี้
วันนั้นเสียดายมากๆเราเล่น
วันนั้นต้องบอกเลยว่าเสียดายจริงๆแต่รู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยววันนี้จะได้เจอกันผมก็รู้สึกว่าโอเควันนี้แหละ
อ๋อ
หมายมั่นปั้นมือ
ดีใจครับดีใจมาก
นะ
ที่เสียดายสุดคือวันนี้ลืมเอาซีดีมาครับ DVD คอนเสิร์ตวันนั้น
อ๋อ
อุ้ยพีคมากเลยอะแต่ว่าแต่ก่อนก็ต้องให้เขาจริงๆเนาะ
จริงๆครับผม
ใช่ครับ
ตอนนั้นก็ตื่นเต้นตอนนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่
ตอนนี้ก็ตื่นเต้น
นะครับ
ขอบคุณครับ
ให้คนที่พูดคล่องกว่าผมดีกว่าครับผมมือสั่นไปหมดแล้ว
ค่ะ จริงเหรอนี่พี่พูดตื่นเต้นเหรอเนี่ยไม่แปลกมันแปลกมากเขาพูดโฟลว์มากเลยอะ
ผมเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้
เพราะจริงๆดีใจมากๆครับ แล้วก็แปลกใจมากที่คือพี่บีมไม่เคยเปลี่ยนไปตั้งแต่สมัยโน้นเลย
ครับ อันนี้คือเรื่อง Amazing
จริงๆนะฮะ แล้วเดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยสุขภาพก็จะยิ่งดีขึ้น เพราะว่าได้ใช้น้ำจาก
DOS Life ค่ะ
โอ้ ใช้มาตลอดอยู่แล้วครับผม
นี่คือมืออาชีพ
ตรงนี้ทางลูกค้าปรบมือกันเกลียวเลยนะครับ
เกลียวกราวมากๆเลยนะคะ
ใช้มาตลอดอยู่แล้วครับ
จริงๆแต่จริงๆเพราะว่าเขาโอ้โหนี่คือเหมือนสตาร์ไว้ตั้งแต่สมัยนั้นเลยอายุ 90 นะฮะ
จริง ถ้าแบบ
ไม่ควรพูดยุคบ่อยๆเนอะ
ขอเลื่อนมานิดเดียวครับผมโอเคประมาณนี้ครับผม ตรงนี้เลยครับ โอเคทุกคนมองกล้องนะครับ ทุกคนมองกล้องครับผมพี่บีมคุณแม่มองกล้องด้วยครับมองกล้อง1 2 3ยิ้มยิ้มไว้กล้องกลางกล้องกลางเย่เย่ ครับผม ข้างนี้นะครับ ขอเลื่อนมานิดนึงครับผมบังโลโก้ไปนิดนึงนิดนึงครับอีกนิดนึงครับ โอเคเอามือจับเท่ๆได้เลยครับผมเดินหน้าขึ้นมาหน่อยติดก้มหน้านิดเดียวก้มหน้านิดเดียวโอเคอ่ะทุกคนมองกล้องนี้นะครับ1 2 3 1 2ยิ้มยิ้มอัญญาลูกอัญญา พี่บีม พี่บีมลองยิ้มยิ้มไว้ก่อนโอเคครับผม